สวัสดีสมาชิกช่องแม่เจทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เจ Channel นะคะ กับแนวทางตัวเลขที่น่าสนใจนะคะ ประจำงวดวันที่ 30 ธันวาคมนะคะ มีเลขในใจกันหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีก็มาดูแนวทางที่แอดนำมาฝากกันนะคะ วันนี้ก็มีเลขเด่นนะคะนำทีมโดยอาจารย์เต๋านะคะหนุ่มขอนแก่นชุดเน้นแอดหนึ่งนะคะ คนไทบ้านแอดสวนแตงนะคะ เลขลับ VIP ลับเฉพาะวงในนะคะ มาเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดสวนแตงนะคะแอดฟินิกนั่นเองนะคะ ให้เด่นมาที่ 3 ตัวบนนะคะ 975 915 495 385 305 นะคะ มาดูชุดเจาะ 2 ตัวนะคะ 1591 7594 85 95 และ 74 นะคะ มาดูใบแนวทางของแอดนันนะคะ เน้นเด็ดล่างนะคะ เด่นที่ 1 4 และ 5 นะคะ วิ่งที่ 4 และ 9 นะคะ ฟันส่งท้ายปีรวยรวยรวยนะคะ มาดู 2 ตัวเจาะนะคะ 41 44 45 49 91 และ 95 นะคะ แนวทางแอดนันนะคะ มาดูที่เลขเด่นชุดเน้นบนวิ่งที่ 6 นะคะ ของแอด1วิภาคนะคะ 3 ตัวก็ 361 362 2 ตัว 6162 ชุดตัดเน้นล่างนะคะ วิ่งที่ 5 15 35 และ 36 นะคะ ไปดูแนวทางของหนุ่มตาคีนะคะ ฟันธงที่ 479 497 นะคะ ก็เล่น 6 กลับนะคะ วิ่งบนที่ 4 นะคะ ชุดเบิ้ลก็ 1 1 4 4 4 1 4 4 7 7 7 4 ชุดรอง 2 4 1 4 9 8 9 1 4 นะคะ ซึ่งแอดหนุ่มก็ให้วิ่ง 7 มาตัวเดียวนะคะ บนนะคะก็มาจับ 4 ของหนุ่มตราคีใส่นะคะ เป็น 47 นะคะ ท่านผู้ชม ก็ออกยากมากเลยนะคะสำหรับเลข 47 นะคะ แอดก็ตามแล้วตามอีกจนจะสิ้นปีแล้วนะคะ ไม่รู้จะมาไหมนะคะงวดนี้ ไปดูแนวทางของอาจารย์เต๋านะคะ งวดที่ผ่านมาก็บนให้เด่นที่ 5 นะคะ ก็ออก 35 นะคะ ท่านผู้ชม มาดูเลขเด่นงวดวันที่ 30 ธันวาคม 64 นี้นะคะ ก็ให้ล่างมาที่ 4 นะคะ เด่นที่ 4 นะคะ 47 48 49 กันล็อกที่ 59 นะคะ มาดูที่เด่นบนนะคะ ให้เด่นที่ 7 นะคะ 2 ตัว 70 75 79 มาดูที่ 3 ตัวนะคะ 975 670 879 079 นะคะ กันล็อกที่ 95 นะคะ มาดูเด่นของอาจารย์จอยคอกช้างนะคะ ให้ 3 ตัวบนที่ 305 764 957 487 2 ตัว 05 64 57 87 นะคะ แนวทางของอาจารย์จอยนะคะ คอกช้างนะคะ ไปต่อที่แนวทางของคนไทบ้านนะคะ ให้ 3 ตัวมาที่ 178 179 2 ตัว 78 79 17 58 และ 28 นะคะ มาดูเลขเด่นของแอดหนุ่มขอนแก่นนะคะ ให้เด่นมาที่ 1 และ 5 นะคะ ล่างนะคะ 12 14 17 19 52 54 57 59 นะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ 83 นะคะ แนวทางของหนุ่มขอนแก่นนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ มาดูเลขเด่นของเจ๊จินดานะคะ ให้วิ่งมาที่ 7 นะคะ 3 ตัว 579 2 ตัวก็ 7473 นะคะ งวดที่ผ่านมาก็แตก 3 ตัวบนนะคะ ตรงๆเลยนะคะ มาดูที่เลขเจาะเลขล่างนะคะ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 64 นะคะ ให้เด่นมาที่ 4 นะคะ 43 และ 45 นะคะ รับประกันวิ่งล่างนะคะ ไปต่อที่แนวทาง VIP นะคะของพี่หนุ่มคนเชียงใหม่นะคะ ให้เด่นมาที่เน้นๆนะคะ บนล่างนะคะ 73 57 85 72 นะคะ มาดูที่เลขปลดหนี้นะคะ 3 ตัวบนนะคะ ให้เด่นมาที่ 196 654 2 ตัวล่าง 24 25 26 นะคะ โชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ ไปต่อกันที่เลขเด่นเลขลับเฉพาะวงในนะคะ บนและล่างนะคะ ให้เด่นมาที่ 28 02 39 และ 98 นะคะ มาปิดท้ายกันที่แนวทางของแอดอุทัยจันทร์มนตรีนะคะ 2 ตัวบนชุดเต็มนะคะ 39 38 30 79 78 70 นะคะ ผิดถูกขออภัยเด้อครับนะคะสำหรับแอดอุทัยจันทร์มนตรีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตรงใจกับท่านผู้ชมไหมคะ ถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ทางช่องก็นำมาเป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีเฮงๆมั่นๆเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ